สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีการทำผักดองสามรสสูตรปักษ์ใต้ 1 วันก็ทานได้ ซึ่งสูตรนี้นะคะ ทานคู่กับขนมจีน แกงกะทิ แกงเผ็ด เข้ากันอร่อยมากๆ ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำดองกันก่อนเลยนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำส้มสายชู 150 ml น้ำเปล่า 150 ml แล้วก็เกลือป่นเพื่อตัดรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ด้วยไฟอ่อนจนน้ำตาลทรายละลายแล้วพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของผักนะคะ ซึ่งก็จะมีถั่วงอกดิบค่ะ ซึ่งถั่วงอกดิบนี้นะคะ เราจะเด็ดหางหรือว่าไม่เด็ดหางก็ได้ แต่เพื่อความสวยงามก็เด็ดออกสักหน่อยนะคะ ต่อด้วยแครอทค่ะ แครอทเนี่ยเราก็จะขูดให้เขาเป็นเส้นฝอยๆ และต้องกะว่าให้เส้นเขาขนาดพอดีกันทุกเส้นนะคะ เวลาทำออกมามันถึงจะดูสวยงามค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือมะละกอนั่นเองค่ะ โดยมะละกอเราจะต้องใช้เป็นมะละกอดิบนะคะ ขูดให้เป็นเส้นเท่าๆกันแบบนี้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามะละกอสุกมันจะไม่อร่อยนะคะ สำหรับอัตราส่วนถั่วงอกแครอทแล้วก็มะละกอดิบก็กะให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำแตงกวาซึ่งเราก็หั่นครึ่งลูกไว้แบบนี้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ นอกจากแตงกวาแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของหอมแดงก็ให้เราซอยบางๆนะคะ ยิ่งบางจะยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกสามสีนะคะ ก็คือพริกแดงเขียวเหลืองนั่นเอง ตอนนี้น้ำดองของเราก็เย็นสนิทแล้วก็ให้เรานำมาเทราดลงไปได้เลย ตัวน้ำดองเนี่ยไม่ต้องให้เยอะมากนะคะ ตอนนี้ให้เรากดๆผักให้จมน้ำดองค่ะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผักนะคะ พอเขายุบตัวลงแล้วเขาก็จะมีน้ำออกมา เราก็จะได้น้ำดองที่กำลังพอดีค่ะ แต่ว่าจะต้องกดๆให้เขาจมมิดๆเลยนะคะ พอดูว่ากดจมมิดแบบนี้นะ ก็ให้เราหาแรปพลาสติกค่ะ เราจะนำแรปพลาสติกมาแรปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็น 1 วันค่ะ นั่นก็คือถ้าหากเรารู้นะคะว่าพรุ่งนี้เราจะทำขนมจีน ทำแกงกะทิ แกงเผ็ดนะคะ วันนี้เราก็เตรียมทำผักดองสามรสสูตรปักษ์ใต้แบบนี้ เก็บเตรียมไว้เลยนะคะ พอรุ่งเช้าทำขนมจีนเสร็จ ผักดองสามรสของเราก็สามารถทานได้พอดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ทำทีเดียวเราสามารถเก็บไว้ทานได้นานๆ 3-4 สัปดาห์เลยนะคะ จะทานคู่กับขนมจีน อย่างวันนี้พี่ขวดทำขนมจีนน้ำยาใต้นะคะ ทานคู่กับผักดองเข้ากันสุดๆ ลองทำดูค่ะ